พื่เขาตลกอะครับนะคอสักหนึ่งมูครับอีโต้อีโต้อีโต้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะงงเป็นไงตาแตกเลยมาถึงกับอีโต้เลยมันต้องถามมีดตลอดตกไปเลยครับเสียงมันเป็นยังไงนะคุ้มไว้คุ้มไว้คุ้มไว้จะเล่นเสียงกันด้วยกลัวไม่ฮากลัวตังบ้านไม่ขำคือแม่งไม่ง่ายนะเว้ยคือหนักเพราะว่า ไม่ใช่มันตลกอย่างเดียวเน้ะไพ่ต้องขึ้นมือมึงด้วยไพ่ขึ้นมือไพ่เปิดต้องเข้ามือคนปูมาต้องปูให้ออให้เข้าแก๊กเราด้วยไม่ง่ายนะแกเนี้ยวจวนละสวัสดีครับพวกเราชาวคณะนายมินอิ่นตดน้าหอมพร้อมรับใช้แขกขึ้นเกียรติท่านแล้วสวัสดีครับ ต้องเหงี่ยบขึ้นเลยเหรอจะไปแบบไว่าวรลึกไม่ลึกดูคนดูคนที่มีความตลกโดยธรรมชาติเรลเราเราเลยอะบานคนตลกอย่างเป็นคนสวยอ่ะเฮ้ยอันนี้ตลกเราไม่มีอะไรนะตรเนี่ยไปเข้าเกมวันนี้ครับคณะนายมินของเราเราได้รับการว่าจ้างมาจากหลุงพ่อเขียงวัด เขาเหลียงซานจ้างเราไปเล่นตลกในงานทําบุญประจําปีตีเขาเซ n ร์ l นันเหรอพี่คณะเราก็เลยต้องมาช่วยกันคัดมุกนักหน่อยนึงเพื่อไดไปเล่นให้เรายัิโยมได้หัวเราะหลวงพ่อคราขำกันสบงสันครับเกมวันนี้ก็คือมุกตลกฮาสั่ตลกสามช่องอ่ะนั่นแหละไปไปได้ฮา จัวเลยเด็กๆดูอ๋อที่เป็ดจุ่มมามามัฟเติมกันไปเยอะไปหน่อยอ่ะไออันนี้มีเรื่องได้นะถ้ามันกันแบบกอไม่ใช่กานยอยิ่งเนี้ยี่ผมอยากให้พวกคุณตบมุกให้ผมหน่อยได้ครับเติมกันมาเยอะไปหน่อยไปหน่อยอ่ะอีกแล้วโลว่ เิมพูดหรือว่าอีกตัวนึงพูดนะสมมติว่าอีกตัวนึงบนอีกแล้วเหรอวะการสนทนาของคนสองคนแน่ใจว่าอันนี้มันคือการตลกใช่ไหมมันดูซีเรียสอยู่นะต้องโชว์ไปเลยปะสู้ไปปะไทยมาแล้วจริงหรือเปล่าครับว่าคุณตอนนี้คุณเปลี่ยนสายแบบสายสวยเป็นสายตลกแล้วอย่างเงี้ยใช่ครับเือเขาตลกอ่ะครับนะขอสักหนึ่งมูครับ อีโตอีโตอีโตเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะงงเป็นไก่ตาแตกเลยมาถึงก็อีโตเลยมันต้องถามมีดไปก่อนตบมุกไปเลยครับเอาคุณเป็ดคุณเป็ดคำว่าโดนตลกอยู่นะปวดหัวเลยปวดหัวนี่คือมันเลือกไม่ได้เลยจะไปทางไหนดีก็ได้ให้แบบคนที่งงควางมาสินะโอ้ยเป็ดก่อนอ่ะหัวหน้าคณะเลือกมุกแล้วผมเลือกอะไรละ ไอตัวแรกบอกเติมกันมาเยอะไปหน่อยอ่ะไอ,อ,อตัวบอกเยอะไปเลอยอีกแล้วหรอวะอือ,อไอนี่ก็เลยตกไปว่าสิ่งกูแค่ทำในสิ่งที่กูต้องทำไอ,อมันก็หาอยู่นะให้ขอย้ยนแน่เลยเนะขาพิยนฉันบอกงั้นหาอยู่นะโอเคไหมชาวคณนะงุมผมได้อยู่นะ พราะอะไรกระตุกนิดหน่อยอันนี้แค่เริ่มต้นอันนี้แค่เริ่มต้นตองมาได้โอเคหนึ่งกันแน่อูสามหนึ่งกันแน่โคหน้าคณะชอบผมขอเปิดก่อนครับเฮ้ยโอ้ประโยคปิดว่ะโอ้แดงแดงแบบนี้คือต้องเป็นตัวจบตัวตกเท่านั้นต้องอยู่ช่องสามพูดอะไรครับคุ้มเว้ยคุ้มเว้ยเสียงมันเป็นยังไงนะ ขุ้มวายขุ้มวายขุ้มวายเล่นเปลี่ยนจะด้วยกลัวไม่ฮากลัวทางบ้านไม่ขำอันนี้เราวางสองช่องนะเราเรียงให้เขาเลยนะว่าเราจะเอาอันไหนเป็นอันหนึ่งอันไหนเป็นอันสองฮ่าฮาฮฮ่าาตัวสั้นนะ้ยยากกันนะตัวแยกอลยตัวแยกเลยไปไรพ่อม เรียบร้อยไปีื่เต้นเลยรู้กันใช่ไหมว่าของใครดัดัมดดดสองอันนี้น่าสนใจเา้ลเอาแล้วมาแล้วว่กจริง2คนจบแล้วสินะผมว่าอันนี้ล้วกันหัวหน้าคณะตลกครับ เจ๊ตองเจเฟปังโคตรรักมึงเลยเอานิ Nada. ้วแยงเข้ามาแล้วม like ันก็สวบเลยคุ้มเว้ยแม่งสวบสันเลยน่าจะหลายนิ้วดูแล้ว่าน่าจะหลายนิ้วน่าจะเอามาหิดอยู่ใครครับผมน่าจะได้บินไปเล่นที่วัดนี้แหละครับผมเฮ้คือแม่งไม่ง่ายด้วยคือเน่ยเพราะว่า ไม่ใช่มันตลกอย่างเดียวเนะไพ่ต้องขึ้นมือมึงด้วยไพ่ขึ้นมือไพ่เปิดต้องเข้ามือคนปูมาต้องปูให้ <c oughs> ให้เข้าแก๊กเราด้วย <c oughs> มันง่ายนะกเกมนีจ้วววจวดละจวให้ครบก่อนนะครับ <c oughs> ผมได้รับมอบหมายในรอบนี้ให้เป็นหัวหน้าคณะ <c oughs> จะคัดมุกที่เรียกว่าผมคิดว่าหลวงพ่อเขียงเนี่ยจะต้องหัวล้อบัตรบาดล่วงบตดล่วงเลยผมเปิดเลยปึ๊บคนรักมึงเลยวะอืม โคตรรักมึงเลยวะ่ะแต่ผมปูแบบปูเปิดปลายเปิดไว้ไปลายเปิดไว้ให้ทุกท่านช่วยตบมุกให้ผมท่องแรกเลยครับโคตรรักมึงเลยวะ่ะไอ้ฟ้าเดินมาหาไอ้เขียวเฮ้ยโคตรรักมึงเลยวะ่ะ <c oughs> ไอ้เขียวตอบกลับไป <c oughs> แต่แม่งเงินนัวเลยครับหวกัวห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 ัว <c oughs> มันไม่ตอบเลยเหรอมันไม่ตอบครับมันเข้าใส่กันเลยครับมันใส่นัวเลยเหรอทีนี้ผมอยากได้ตบมุกครับตลกแห่ ผมมันเล็งมาอย่างดีครับมันต้องอันนี้เท่านั้นไพ่เนี้ยมันเกิดมาเพื่อกูเลยนะเว้ยอันนี้ของกูนะี่กันลงไว้ละนะมันมาของผมเลยแน่แน่ทุกคนลงครบหรือยังครับครบแล้วครับข้าใส่ผมได้คัดผู้ที่ผมเรียกว่าเฮ้ยพอเป็นไปได้

เล่นไปเล่นมาเล่ไม่่อใจเลยจบเกมแม่งซึมเศร้าอันเนี้ยมันได้ขำๆแล้วมันก็ยังอยู่ในเรื่องที่มันเอ้ยมันได้อยู่มาไอ้ฟ้าเดินเข้ามาเลยเฮ้ยโคตรละมึงเลยว่ะเส้วไอ้ฟ้าไก่เขียวมันก็เข้ามานัวกันพาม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 หลวงพ่อกับเมียก็เลยถามว่ามึงเสร็จได้อยัง

รอบนี้ถ้าจะผมผมเอาแบบเปิดเขาเรียกว่าอะไรปลายเปิดปลายเปิดปลายเปอะจริงๆผมมีไพ่อันนึงที่แบบบังคับมุกได้แต่ว่าผมเอาแบบเปิดให้ทุกคนจะได้แบบว่าดูซิว่ามุกทุกคนมันเป็นยังไงได้ครับได้ครับหัวหน้าโ้นครับเรื่องมันไม่มีอะไรครับมันก็คือไอ้ฟ้าเดินมาไอ้ฟ้าเดินอา่างว่างอ่ะนี่ปล่อยให้ปลายเปิดไงปุ๊บมันเดินมาบน ตะวันแกงแกงกูทำไมได้ครับจำคุณเจ้าก่นเลยนะได้แล้วครับผมผมว่าผมชนะไอ้ผมเลือกไปนี้เลยอ้าวหมออ้าวครบหรือยังครับครับผมได้ส่งมุกให้คุณวหน้าทิตหัวหน้าโอ๊ตครับของผมอย่าไปอิงสีนะครับเฮ้ยเฮ้ยอยากได้คะแนนเหรออยากตลกเหรออยากได้คะตลกเหรอ เดินมาสวรรค์กันแกล้งกูทําไมสาวรานกันแกล้งกูทําไมโธ่อะเปลี่ยนเกมเพิ่มเครียดกมเกมอื่นอ่ะจริงๆคือผมรู้สึกว่ามันก็งงๆนิดนึงคุณเปิดกว้างไงกลัวผมใส่นั้นไปมันจะโผล่ตูดกันหมดเลยก็เลยอันนี้แหละเปิดนอยด์ฝ้ายไงก็เดินมาอกอกเจอหน้าไอ้เขียวปุ๊บมันไม่พูดความนำเพลงเลยมันบอกสวรรค์ แกนแกงกูทำไมไอ้เขียวมันมันแบบเฮ้ยสวรรค์แกนแกลงไมอ่ะยิงแม่ <c oughs> อะไรวะเนี่ยมึงไปถามสวรรค์ไปมีเหตุผลนะนี่ไงเดินมาปุ๊บสวรรค์แกนแกลงกูทำไมอ่ะมึงไปถามสวรรค์ดิและคือที่แม่งตลกอะ่ะมมีก็คุณแม่ตลก <c oughs> คือหน้าไอ้ที่นี่คือมันแบบนิ่งมากพี่แกไม่ชอบยิงให้ตายชอบยิงให้เจ็บพี่สาวหมอของผมาไอ้คุณแม่คนตลกแล้วเรามาจ่ายคืออะไรผมเป็นคนตลกนะฮะ ความมั่นใจเลยทำมาวันนี้กูไม่ได้หรอกว่าน่าเกลียดแล้วน่าเกลียดแล้วผมอยากเห็นของคุณปลอเลยคุณปลอมั่นใจมากเลยดูได้ไหมนี่ของผมอันนี้แหวนขาเดินมาฟ้าบอกแหวนแก้ดูทำไมคุณปลอตกปุ๊บบอกว่าแม่แกกับฉันกำลังจะหย่ากันเอ๊ะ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 ตลกตลกกระตาย เมื่อกี้มันลงมามันใจบ้างเหรอก็เอาลงคนแรกครับเอาแล้วเอาแล้วกูมีไพ่จังไหลแล้วโอ้ผมเปิดก่อนนะใยญ่ฉินหิยเออผมอยากให้พวกคุณตบมุกให้ครับครับเราเล่าเรื่องให้ฟังนยครับอันนี้เป็นช่องแรกช่องสองครับผมช่องแรกช่องแรกเลยใช่ไหมใช่ครับมันว่าไงครับใหญ่ฉิบหายให่ฉันสิเออ ก่อนลุกก่อนลุกก่อนลุกติดเห็ดได้ยังงี้อ่ะอ่ะแล้วยังไงต่อครับตรงไหนตรงไหนตรงไหนไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้นี่ยว่าได้คะแนนตลบกันเลยไอ้เนี่ยแล้วก็ไอ้เขียวก็เราก็เลยบอกว่ามาทางไหนวะฮ้ยตื่นเต้นวะครบไหมครับครบแล้วครับ บอกเลยโอ้โหตะคิวขึ้นไหายปลาขำนั่นแบบหนักอะขำหนักอะคุณพูดได้เลยตลกนะเนี่ยเฮ้ยได้ได้ได้นอนเลยอย่างเงี้ยได้ไหลได้ไหลตอนนิดนึงเฮ้ยอู้เอ่าไหนเราเล่าให้ฟังหน่อยครับเล่าให้ฟังหน่อยอะแย่ฉันสิไอ้เขียวก็บอกว่าแล้วก็ปาตูดปาตูดปาตูด ไม่ตลกเขาเปิดตูดเขาเขาเปลี่ยนไงเปลี่ยนไงเขาเปิดตูดของไอ้ผายแน่เลยได้ยังหว่าไอ้ผายใหญ่เลยขอโทษทีครับผมจะนะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับผมวะเนี่ยโอเคตาดิผายเป็นคนตลกตัวมื่อเลยครั้งอ้าวผมให้ลอเลยพี่ผมก่อนเลยตาคุณเราผายหยุดแค่นั้นแหละ กูโจรขึ้นมือโอเคงั้นผมลงเลยแล้วกันครับครับผมให้ทุกคนตกครับอันนี้ช่องให้ตกให้ตกช่องแรกนะอันนี้ช่องแรกช่องสองกูว่าไรครับกูเพิ่งเห็นพระเจ้ามาหยุดแค่นั้นแหละเป็นดราาม่ผมต้องการตกต้องการตกแล้ลงคนแล้วนะฮะโอเคครับจริงๆเราเป็นคนตลกวันนี้นะย้อนให้ดูนยดิว่าจริงๆตอมเป็นคนตลกไหม เียมอะไรออขงม่รู้นะว่าผมสับไปแล้วกูรอกูรอขับเลยมากูรอขำมันขนาดนั้นเลยหรอดีนะเนี่ยดูวิดีโอเอสทีวิดีโอบ่อยกูเพิ่งเห็นพระเจ้ามาหยุดแค่นั้นแหละเออก่อนมึงจะพูดจบอะถามหน่อยว่ากูจะได้อึบไหมเฮ้ยทำไมมึงตาตากราวะเฮ้ยเหยนสิผมเพิ่งเห็นพระเจ้ามาว่ะ เฮ้ยหยุดแค่นั้นแหละกูถามคนเดียวเลยก่อนมึงจะพูดจบอ่ะกูได้ยุบไม่กูบอกของผมพอนเขาไม่รับอธิบายอะไวเฮ้ยมันเจอดอะไรกับเราเนาะทำไมวะอันนผมก็ตลกอยู่นะครับกูดกาลังจะพูดแล้วว่าของเปิดไพ่มาเมื่อกี้อันนี้แม่งอันแรกอันอื่นแม่งดรอปเลยโอ้โหเติงเศร้าหนักเลยพอเมอพอมึงพูดแบบนี้กูเติงเศร้าหนัก ขอสีตรงนี้มืดไปเลยตรงเนี้ยเอาเอานาคอมมาไ้ายเอาแตกลงเดี๋ยวผมจะเอาจิตวิญญาณนาคอมใส่ลงไปให้ดูปั๊มมันจะเาสรเกิดจ้าสรกเกิดจ้าสรเกิไดไหมได้ไหมไดได้หได้หานาค่อมอจะแตกแล้วผมกลับมาเป็นคณะกรรมการใหม่ไม่เสีคุณดูซึมๆมาครับผมยังไม่มีคะแนนเลยครับ เสตอนนี้คนทางบ้านบอกเลยสองคนนี้เป็นคนเครียดจะเป็นพวกคุณเป็นคนเครียดจะเป็นบอกร้องคนเครียดจะเป็นมาเลยมาอะไรอ่ะถูถูไถ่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 มันได้เรื่องลูกเว้ยลูกมันมันฮาอยู่ตั้งใจมากถูถูไใจใจไอ้นี่มันมันจะดูยากหน่อยเราไปเวใหม่อันนี้ไปแรกนะครับไปแรกครับเดี๋ยวผมตบมุงให้พวกคุณโอ้ยให้ผลไปเชื่อมันเอาเองห้ามบอกแม่คูเด็ดขาดเฮ้ย ถ้าบอกมีอะไู้เดิดขาดที่อ่ะผมเลยเฮ้ยถูกครบแล้วนะครับครบแล้วครับสับก่อนให้บนหัวหน้าคณะช่วยคัดเลือกคุกนิดนึงได้ยิ้มอยู่ได้ยิ้มอยู่นี่มั้ยตัีเนี่ยโอเคอยู่ได้ยิ้มยิ้มขี้หายวลาสันเลยผมจะเลือกอะไรดีวะเน้่ยเอาได้หมดเลยเหรอไม่ได้ทั้งอันหนึ่งได้ เปล่าของผมมันเข้าตับก้นนะของผมนี่มันหักมุมเลยนะเออเออไอของแอบใบแอบใบเอาที่เราตลกจริงตลกเออเรานี่ตลกเออเดี๋ยวคนดูจะสาบเอาเล่นอะไรกันเนี่ยนั้นตลกไปิดช่องหนีถึงแม้ว่าคนตลกมันจะมีแค่สามคนก่อนท ไม่เป็นไรรหอมันก็คือตลกอ่ะคนมันตลกที่วาหายใจแก้ยังไงล่ะเอี้ยขำตั้งแนอกับบ้าแล้วกูอ่ะเอย่เขาตลกคนบ้าพำบ้าทำทำพ่อฉันจะเล่าให้ฟังช่องแรกนะครับครับมันทำอะไรกันอยู่ไม่รู้อะแต่ทู่ทุ่ยทยไทยสิเปิดตูให้ทินยังไม่ทันเล่าเรื่องจบเลย แล้วก็บอกว่าถ้าผมปกูได้กันผมมันตลกวะม่ตลกอันนี้ได้อันนี้มันไดอันนี้ไันน้มันตูกีไม่แล้วมันตติดตัติดติอ่ะมันคืติดอ่ะโอเคโอเคโอเคแล้วแบบทำบบอกพี่เหมือนตอนหลุดแล้วอ่ะโยอตัวนี้แบบโอ้ยได้ได้ได้เป็นไงยอกได้เป็นหนนายยกเราเป็นทีมตลกอยู่ย่านเดียวกัน อะไรค่อนตล้นหะเก่งมากครัะไม่คุณก็เปิดการไงแล้วคุณก็เปลี่ยนเอาละเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอหมาแรงโอ้โหต้องหาโลโก้สิบแปดบวกขึ้นแล้วลูกเนี้ยโอ้ดูก่อนอะไรเข้าได้มั้งเนี่ยโอ้โหหัวหน้าร้านไหครับผมพร้อมแล้วครับหัวอาตกหมูยังไงครับ ต้องนี้ดิวะไอเขียวบอกก้องนี้ดิว่ะแล้วแม่งก็หลบแม่งเลยแม่งไม่ใช่วันของกูจริงอันนี้มาอย่างไรต้องงี้ดิวะกูตหลกอยู่นะโบ๊ะโบ๊ะอะโบ๊ะจะบะอโบ๊ะจะบะ ไม่ต้องมาชิงหรอกลงผิดอลงผิดอันหรอลงผิดอัแปลว่าอันแรกของมึงแน่เลยต้องงี้ดิวะมันก็เลยลงไปอับอาสบาอับบาสบอวบบอาวบบาไม่พอใจเบื้อหผัวแม่งด้วยกูชนะวะเอามึงลงผิดแล้วมึงชนะด้วยใช่อันนี้ฮ่าตรงนี้โอเค จบไปแล้วกับเกมนี้ให้คุณไผ่ปิดหน่อยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ตลกที่สุดในหมู่พวกเราขอโทษทีนะครับเกมนี้ผมตลกไปนิดนึงครั้งแรกครับพี่โทษทีนะนี่มันขิงนิดนึงมันิยัทำไมรู้สึกว่ามันขิงเยอะวะร้อนค้องมดเลยผิดเยอะก้าก้า้าได้ไปรอรอบหน้า เจอกันขอชนะมั่งเจอกันเจอกันนี่ไม่ต้องใช้คำพูดในการชนะเลยนะอันนี้้ก็ร่มันเกิดอะไรขึ้นกับยงวิทย์เนี่ยกูเป็นคนไม่ตลกหรอวะ